สวัสดีค่ะ อัปเดตการเลี้ยงจิ้งโกร่งหอยนี้กันต่อนะ ตอนนี้บ่อนี้อายุได้ 11 วัน ตอนนี้เริ่มเห็นจุดเด่นในเรื่องของลักษณะภายนอกนะ ตอนที่ฟักใหม่ๆเนี่ยตัวจะสีดำเหมือนกับจิ้งหรีดเลย ออกมาตอนเล็กๆเนี่ยจะเหมือนกับ มดดำนะ โตมาสักพักเนี่ยค่ะ จะเริ่มสังเกตเห็นไหมจะมีสร้อยคอระหว่างคอกับลำตัวเนี่ยค่ะ เป็นสีขาว นะมันก็จะแยกได้ว่าอ๋อนี่คือจิ้งโกร่งแล้วก็จิ้งโกร่งกับจิ้งหรีดตอนนี้ อายุเลี้ยงต่างกันนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้รายละเอียดของการเลี้ยงจิ้งโกร่งจิ้งโกร่งเลี้ยงอยู่ประมาณที่ 60-65 วันนะกว่าจะที่จับขายได้ แต่ว่า ราคาดีกว่าจิ้งหรีดค่ะ ราคาปลีกอยู่ที่ประมาณโลละ200ถึง300ขีดละ20ถึงขีดละ30เนาะบางพื้นที่อาจจะขายเป็นตัวก็มีขึ้นอยู่กับว่าแต่ละที่แต่ละเขตทำตลาดแบบไหนนะคะ ส่วนตัวนี้ขายอยู่ที่โลละ200ถ้าขายเป็นขีด ทอดคั่วอะไรนี่ก็ขีดละ30เนาะมันก็แล้วแต่เราจะวางตลาดได้ แล้วก็ต้นทุนในการเลี้ยงค่อนข้างต่ำเนื่องจากเขากินอาหารน้อย กินอาหารไม่เปลืองเหมือนจิ้งหรีด นะคะแล้วก็สิ่งที่ควรระวังถ้าจะเลี้ยงจิ้งโกร่งก็คือขาจะหลุด พอขาหลุดนี่ก็จะมีทยอยตายด้วยนะ บางตัวก็อาจจะไม่ตายแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ตายอ่ะจะสูงมากเลยค่ะ ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาสำหรับคนเลี้ยงว่าเลี้ยงแล้วได้น้อยโลระยะเวลาเลี้ยงก็ยาวนะคะคนก็เลยจะไม่ค่อยเลี้ยงกันตอนนี้กำลังทดลองอยู่ว่าการปรับเปลี่ยนในเรื่องของบ่อเลี้ยงแล้วก็วิธีการเลี้ยงจะช่วยในเรื่องของขาหลุดให้ลดน้อยลงหรือหายไปได้ไหมนะซึ่งการเลี้ยงบ่อนี้ของนี้จะเน้นไปด้านให้พืชผัก ให้ อยู่ตามธรรมชาติลดการใส่แผงไข่ไม่ใส่เลยค่ะแล้วก็ปรับในเรื่องของบ่อเลี้ยงให้ระบายอากาศได้ดี เนื่องจากจิ้งโกร่งเองอ่ะเขาไม่ได้ชอบอากาศร้อนมากเขาชอบอากาศค่อนไปเย็นเนาะ ก็ดูว่า ถ้าเราทำแบบนี้ประมาณนี้ จะลดเปอร์เซ็นต์ขาหลุดได้ไหมเป็นแนวทางค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูยาวๆ